ชื่อว่าเดินเหมือนเดิมแน่นอนครับจามามาดานี่ครับ
คนนี้ ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ลงตัวที่หกสิบหกกิโลกรัม นี่เป็นอีกรายหนึ่งที่เตะก้านคอเก่งนะครับ
เดินหน้าบุกเหมือนเดิมครับตามสไตล์ของเขาแล้วครับจามาล มั่นใจในพลังกำปั้นเลยครับ
อืมจามาแกก็รัวๆนะครับพลังกำปั้นโอ้ยเตะเข้าไป
ก็เรียกว่าเดินขู่ก่อนเลย
เห็นเลยว่าเตะก้านคอ ขวา วางขวาต่อยขวาครับแม่มาเป็นแพ็คแจกแถมครับจามาอ้าวจิ้มซ้ายสวยครับแม่ลูกนี้หน้าสั่นเหมือนกันครับเขี่ยขานะ
โอ้โหตบฮุกซ้ายสวยครับ โอ้โหดูกระเหวี่ยงทั้งตัวเลยครับ ดีว่ายังดึงหลบทันนะ
สายหลุดเจอแข้ง
ครับขวาไม่ถึง โอ้โหเดินเร็วจริงๆครับจามามาดานี่ ชวนทะเลาะเลยครับ
ก็ไม่มีกลัวครับอยากจะแลกอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากจะเล่นเชิงครับเล่นเชิงนี่แม่ เล่นเชิงนี่อาจจะสู้ไม่ได้ครับ อยากจะชวนราชสิงห์แลกใจจะขาดครับ
แข้งขวาสวยครับ ตัดจังหวะจะมาบุกได้ดีเลย ฮุกซ้ายครับพลหมัด โอ้โห
โอ้โหเตะเข้าไปครับแม่ นี่ครับปรับหาเหลี่ยมหาทรงครับ อืม
หมัดนี่มันออกไม่ทันแข้งเลยครับโดนอีกแล้วครับ
นั่นครับ
ชื่อว่าเดินเหมือนเดิมแน่นอนครับจามามาดานี่ครับโอ้
โอ้ โห
เดินเข้าไปโดนครับจบเลยครับอย่างนี้ไม่ต้องนับเลยครับ
นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนารายณ์บันเสียนหลับยาวเลยครับแม่
ชื่อว่าเดินเหมือนเดิมแน่นอนครับจามามาดานี่ครับโอ้
โอ้
เดินเข้าไปโดนครับจบเลยครับอย่างนี้ไม่ต้องนับเลยครับ
นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนารายณ์บันเสียนหลับยาวเลยครับแม่ แวบเดียวจริงๆครับจังหวะยกโอ้โห แม่เจ้าพระคุณลุนช่องครับเล่นเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ แม่ รางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องมาแล้วครับเปี้ยงเข้าไปครับ
สาววัยรุ่นก็ต้องบอกว่าเต็มคาราเบลเลยครับลูกนี้ ถูกที่ถูกเวลาครับเต็มข้อจริงๆครับโอ้โหลงไปนี่
Red corner!
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับได้ช็อตเด็ดครับเตะก้านคอน็อกจามาลมาดานี่ไปได้ในยกที่สาม